วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันถึงประเด็นร้อนที่ทำเอาแฟนๆมังงะหรืออนิเมะทั่วโลกเนี่ยต้องกุมขมับเลย กับมังงะมหากาพย์ความรักที่ยาวนานยิ่งกว่าการก่อสร้างถนนพระราม2นั่นก็คือเรื่องสะดุดรักยัยแฟนเช่า หรือที่ชาวเน็ตไทยเราเนี่ยตั้งฉายาให้ใหม่ว่าสะดุดรักยัยแฟนยืดนั่นเองครับ ผมเชื่อว่าหลายคนที่มีโอกาสได้ตามเรื่องนี้เนี่ยคงมีคำถามในหัวเหมือนกันหมดว่าทำไมมันไม่จบสักทีวะทั้งที่เนื้อเรื่องมันก็ดูไม่มีอะไรให้เล่นแล้วอะตัวละครก็วนไปวนมาอยู่ที่เดิม แต่ทำไมการ์ตูนเรื่องนี้ยังถึงลากยาวมาได้ถึง 8 ปีปาไปเกือบตั้ง 400 ตอน ตอนนี้ก็ 400 กว่าแล้วอะโดยเรื่องอื่นๆ อย่างหนุ่มเย็บผ้ากับสาวคอสเพลย์เนี่ย อย่างโกโจซาโตรุก็แต่งงานมีลูกกับน้องมารินแล้ว เอ้ย เดี๋ยวก่อน คนละโกโจกัน ก็ทยอยจบกันไปหมดแล้ว และที่สำคัญเนี่ยทำไมคนเขียนถึงโดนทัวร์ลงหนักขนาดนี้ อะไรคือสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้มหากาพย์เรื่องนี้ยังคงเช่าบนพื้นที่แผงหนังสืออยู่ได้ เราไปพูดคุยเรื่องนี้กันดีกว่าครับ เริ่มประเด็นแรกกันเลยดีกว่ากับคำถามโลกแตกที่ว่าทำไมมันถึงยังไม่จบสักทีคำถามนี้นะอาจจะฟังดูขวานผ่าซากไปสักหน่อยนะครับ แต่เหตุผลหลักๆเนี่ยมันคือเรื่องของธุรกิจล้วนๆเลยครับ ทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าในวงการมังงะเนี่ยถ้าเรื่องไหนมันทำเงินได้เขาก็ไม่อยากให้จบง่ายๆหรอกครับ และสำหรับแฟนเช่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่มังงะขายดีธรรมดา แต่มันคือเสาหลักที่ค้ำยันยอดขายของสำนักพิมพ์อยู่ในขณะนี้ จากข้อมูลล่าสุดที่เราค้นมานะครับ ยอดขายรวมของเล่มนี้ปาไปแล้วถึง 14 ล้านเล่ม และที่พีคกว่านั้นก็คืออนิเมะก็ทำต่อเนื่องมาถึงซีซั่น5แล้วครับ ใช่ครับคุณฟังไม่ผิดอนิเมะซีซั่นมีถึง 5 แล้ว มีกำหนดฉายภายในปี 2026 นี้อีกด้วย ตรงนี้แหละครับคือกุญแจสำคัญ ลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้ามังงะเนี่ยรีบจบไปตั้งแต่ตอนปี 2023 24 ว่า 25 ก็ได้ที่อนิเมะกำลังฉายเนี่ยกระแสมันก็จะเงียบ คนก็จะไม่อิน ไม่ซื้อของสะสม ไม่ซื้อแผ่น Blu-ray ดังนั้นเนี่ยในเชิงการตลาด ทีมงานเขาเลยต้องเลี้ยงไข่ครับ ต้องดึงเรื่องในมังงะให้มันยังคง on air อยู่คู่ขนานไปกับอนิเมะเพื่อให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า synergy หรือการส่งเสริมกันทางการตลาดนั่นเอง มันเลยกลายเป็นสภาพที่เรียกว่าการ์ตูนที่ตายไม่ได้ครับ แม้เนื้อเรื่องจะไม่มีอะไรแล้ว แต่ต้องเดินหน้าต่อไปเพื่อรอเวลา ทีนี้เนี่ยพอเรามาพูดถึงเนื้อเรื่องที่ต้องยืด มันก็นำมาสู่ความเจ็บปวดของคนอ่านครับ อาจารย์มิยาจิมะเลจิ คนเขียนเรื่องนี้เนี่ยแกมีท่าไม้ตายอยู่อย่างหนึ่งที่แฟนๆเรียกว่าวัฏจักรการ reset ครับ มันคือ loop นรกที่วนเวียนอยู่แบบนี้นะครับหนึ่งเลย สถานการณ์วิกฤตให้พระเอกกับนางเอกต้องมาอยู่ใกล้กัน เช่น ย้ายป่วยถ่ายหนัง หรือล่าสุดเนี่ยก็คือบ้านพังต้องมาอยู่บ้านเดียวกัน2เนี่ยสร้างโมเมนต์หวานๆให้คนอ่านมีความหวังว่าเฮ้ยคราวนี้แหละ เขาได้เข้าเข็มแน่นอนสารภาพรักแน่ๆ แต่พอถึงข้อ3เนี่ยจุดไคลแม็กซ์เลย แกจะหักมุมด้วยการขัดจังหวะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงมือถือดังเพื่อนมาเคาะประตูหรือหาเหวอะไรตัวละครเกิดปอดแหกขึ้นมากระทันหันเนี่ย ทุกอย่างก็กลับไปสู่จุดเริ่มต้นใหม่ครับ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดและเพิ่งทำเอาแฟนๆกำหมัดกันไปหมาดๆคือเหตุการณ์ในช่วงปี 2025 กับตอนที่ 380 ครับ หลังจากที่ปูเนื้อเรื่องมาเป็นปีๆว่านางเอกอย่างจิซุรุเริ่มมีใจให้ความหวังคนอ่านมาเต็มที่แล้วเนี่ย ในตอนที่ 379 ว่าจะสารภาพรัก แต่พอเปิดมาตอน 380 ปุ๊บ นางปฏิเสธเฉยเลยครับโดยให้เหตุผลสุดคลาสสิกว่า ฉันยังไม่พร้อมน่ะแล้วก็อ้างเรื่องงานแฟนเช่าว่ายังทิ้งไม่ได้คุณลองคิดดูนะครับพระเอกพยายามทำทุกอย่างเพื่อเธอทั้งสร้างหนังช่วยชีวิตคุณยายสารภาพรักไปไม่รู้ตั้งกี่รอบแต่คำตอบที่ได้คือขอเวลาตรวจสอบความรู้สึก ซึ่งมันเป็นข้ออ้างที่ฟังไม่ขึ้นสุดๆในสายตาคนอ่านมันชัดเจนมากว่าคนเขียนพยายามจะรักษาคอนเซปต์แฟนเช่าเอาไว้เพราะถ้าคบกันจริงเมื่อไหร่ชื่อเรื่อง Rent-A-Girlfriend หรือแฟนเช่ามันก็หมดความหมายกันดิ แกก็เลยต้องหาทางแถไปเรื่อยๆครับเพื่อให้สถานะเช่าเนี่ยมันยังคงอยู่ แต่ความโกรธของแฟนๆเนี่ยไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องของความยืดครับมันลามไปถึงความเกลียดชังที่มีต่อตัวผู้เขียนด้วยซึ่งประเด็นนี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปน่าสนใจมากครับ จุดแตกหักครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของเรื่องนี้เลยก็คือตอนที่218ครับถ้าทุกคนยังจำกันได้ ในตอนนี้เนี่ยคนเขียนแกตัดสินใจทำในสิ่งที่แฟนๆรับไม่ได้ที่สุดคือการเขียนให้พระเอกเนี่ยคาซึยะเนี่ยจินตนาการภาพนางเอกไปมีอะไรกับผู้ชายคนอื่นครับแล้วไม่ได้จินตนาการแบบธรรมดานะครับวาดออกมาแบบวาบวิวเห็นหน้าเห็นตากันชัดเจนโดยเฉพาะรายละเอียดที่ไอ้หนุ่มนั่นกำลังตอกจิซุรุอยู่ซึ่งมันเป็นในขณะที่พระเอกกำลังร้องไห้ฟูมฟายเสียใจแต่ร่างกายของเขากับ หำตุงนะครับแล้วก็ร้องไห้ฟูมฟายไปด้วยฉากนี้แหละครับทำลายความศรัทธาของคนอ่านจนป่นปี้แฟนๆมองว่านี่คือการฆ่าตัวละครให้ตายทั้งเป็นเลยพระเอกที่ควรน่าจะเห็นใจเนี่ยกลับกลายเป็นคนหมกมุ่นน่าสมเพชและดูวิปริตวิปลาสไปเลยส่วนคนเขียนเนี่ยก็โดนวิจารณ์หนักว่าเอารสนิยมส่วนตัวของตัวเองมายัดใส่ในเรื่องโดยไม่แคร์ความรู้สึกคนอ่านที่ตามเชียร์มาเป็นร้อยๆตอน ยังไม่จบแค่นั้นนะครับความพีคของอาจารย์เลจิเนี่ยแกยังคงลามออกมาจนถึงโลกความเป็นจริงด้วยถ้าใครทำ Twitter หรือ X ของแกเนี่ยจะเห็นพฤติกรรมที่แฟนชาวต่างชาติเรียกว่า parasocial relationship หรือความสัมพันธ์แบบทิปๆกับตัวละครของตัวเองอะครับอาจารย์แกชอบโพสต์รูปถ่ายในชีวิตจริงเช่นไปกินข้าวไปเที่ยวหรือแม้แต่รูปเตียงนอนแล้วตัดต่อรูปวาดของจิซุรุลงไปในภาพนั้นด้วยทำเหมือนกับว่าเขากำลังออกเดทกับเธอจริงๆ แต่ที่เป็นไวรัลสุดๆเลยเนี่ยคือตอนที่มีการทำ figure จิซุรุขนาดเท่าคนจริงออกมาอาจารย์แกก็โพสต์โปรโมทในสไตล์ที่เอาคนอ่านแซวกันยับคือแกโพสต์ภาพและข้อความในเชิงหยอกล้อเหมือนจิซุรุมีชีวิตจริงๆแถมมีการบอกด้วยนะว่าขอให้ figure นี้เนี่ยถอดเสื้อผ้าได้ด้วยนะจนคอมเมนต์แห่กันเข้าไปแซวว่า ใจเย็นอาจารย์นั่น figure นะครับ พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยแหละครับที่ทำให้แฟนๆเริ่มรู้สึกขนลุกและมีทฤษฎีขมคบคิดขึ้นมาว่าที่เรื่องมันไม่จบเนี่ยเพราะคนเขียนนั่นแหละที่ไปหลงรักนางเอกจนไม่อยากยกให้พระเอกคือแกห่วงของแกครับแกอยากเก็บจิซุรุไว้เป็นแฟนทิปของแกไปเรื่อยๆการเขียนมังงะต่อก็เหมือนการต่อเวลาให้แกได้อยู่กับเธอในจินตนาการนั่นเองนอกจากเรื่องความอินจัดแล้วเนี่ยยังคงมีดราม่าเรื่องการใช้เทคโนโลยีด้วยครับครั้งหนึ่งอาจารย์แกเคยโพสต์ภาพจิซุรุที่ใช้ AI สร้างขึ้นมาซึ่งผลตอบรับกลับไม่ค่อยสู้ดีนัก แฟนคลับส่วนใหญ่มองว่าภาพมันดูไร้จิตวิญญาณและรู้สึกผิดหวังนิดๆที่ระดับอาจารย์นักเขียนมือฉมังเนี่ยกลับเลือกใช้งาน AI แทนที่จะวาดด้วยลายเส้นอันเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองและสถานการณ์ล่าสุดที่ผมทำคลิปนี้ดูเหมือนจะยิ่งเลวร้ายลงไปอีกครับในช่วงตอนที่402ถึง405เนี่ยทำเอาคนอ่านส่ายหัวกันหมดเลยคือมีการเขียนบทให้ตัวละครลูกะเนี่ยพยายามที่จะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพระเอกหรือขอให้พระเอกเนี่ยมีอะไรกับเธอนั่นเองครับ และมีการขอเป็นหมายเลข2ในใจของคาซึยะซะด้วยหรือก็คือขอเป็นเมียน้อยนั่นแหละครับพอพระเอกยังคงรักจิซึรุอยู่แถมเล่นใหญ่ขึ้นไปอีกถึงขั้นพยายามที่จะมีอะไรกับตาคาซึยะแล้วพี่แกโอ้ยไม่ไหวแล้วน้ำจะแตกครับแล้วสุดท้ายก็แตกไปก่อนครับจบที่คือจบตอนที่405โดยที่ไม่ได้ทำอะไรกัน ใครจะไปรู้ว่าตอนต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นอีกและนี่ยังไม่ได้พูดถึงตอนก่อนหน้านี้นะที่พี่แกเขียนให้ลูกะช่วยตัวเองเพราะคิดถึงคาซึยะนะครับถึงแม้จะโดนด่าเช้าด่าเย็นขนาดนี้แต่เชื่อไหมครับว่ายอดขายเนี่ยมันสวนทางกับคำด่ายอดขายรวมยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแบบ exponential อันนั้นก็พูดเวอร์ไป ไม่ exponential ครับเล่มล่าสุดตอนที่42ก็ยังขายได้หลายหมื่นเล่มในสัปดาห์แรกนี่คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า hate reading ครับคือคนอ่านไม่ได้อ่านเพราะชอบแล้วแต่อ่านด้วยความแค้นที่อยากจะอ่านเพื่อดูว่ามันจะแย่ลงไปได้อีกสักแค่ไหนกันวะหรืออ่านเพื่อเอามาด่ามาทำเป็นมีมในอินเทอร์เน็ตซึ่งในทางธุรกิจแล้วเนี่ยยอดวิวก็คือยอดวิวครับเงินก็คือเงินสำนักพิมพ์เขาก็ happy มียอดวิวได้ตังค์โอ้โห win-win ป่ะครับเรามาพูดถึงการยืดเรื่องออกไปเป็นเรื่องปกติของวงการธุรกิจมังงะกันครับผมได้มีโอกาสคุยกับคนที่อาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่นว่าเรื่องนี้ทำไมมันฮิตจังจริงๆไม่ใช่ผมหรอกครับไอ้กล้องมันเป็นคนคุยเขาได้กล่าวว่าเพราะผู้ชายญี่ปุ่นมันนิสัยคล้ายๆคาซึยะไงมันก็เลยขายดีอันนี้ต้องฟังหูไว้หูนะครับเพราะเป็นความเห็นที่ผมได้มาจากคนที่อาศัยอยู่ที่นู่นและติดตามผ่านสายตาเท่านั้นอย่าเชื่อแบบ 100% นะครับและนอกจากนี้ยังมีทฤษฎีที่แฟนๆแซวกันอีกครับว่าหรือจริงๆแล้วอาจารย์เลจิไม่อยากให้เรื่องนี้จบเพราะไม่อยากแยกจากจิซุรุหรือไม่อยากยกนางเอกให้พระเอกกันแน่ และทฤษฎีที่พีคที่สุดและกำลังเป็นที่พูดถึงในหมู่แฟนคลับคือเรื่องของทรงผมของอาจารย์ครับมีคนตาดีสังเกตเห็นว่าดีไซน์ทรงผมของพระเอกคาซึยะเนี่ยเปลี่ยนไปจากตอนที่1จากผมตั้งสีส้มๆกลายเป็นทรงผมธรรมดาเฉยเลยอย่างกับตัวประกอบทั่วไปในอนิเมะแต่พอลองเอารูปมาเปรียบเทียบทรงผมจริงของอาจารย์เลจิ กับคาซึยะแล้วเนี่ยทำไมมัน เป๊ะๆขนาดนี้เลยนะอาจารย์ ต้องบอกว่าชาวเน็ตนี่แซวกันยับยกใหญ่เลยนะครับว่าหรือนี่จะเป็นการ self insert หรืออาจารย์แกจะเอาตัวเองเป็นต้นแบบพระเอกในช่วงหลังๆนี้จริงๆซึ่งถ้าทฤษฎีนี้เป็นจริงเนี่ยก็อาจจะตอบคำถามได้หลายอย่างเลยว่าทำไมบทมันถึงได้ออกมาเป็นแบบนี้ย้ำนะครับว่านี่เป็นการตั้งข้อสังเกตขำๆของแฟนคลับเท่านั้น จากทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมากับคำถามที่ว่าเมื่อไหร่จะจบ ถ้าดูจากตารางอนิเมะและยอดขายที่ยังเลี้ยงตัวเองได้แบบนี้เนี่ย เผลอๆอาจจะลากยาวไปอีกแน่นอนครับตราบใดที่มีอนิเมะภาค 5 และตราบใดที่อาจารย์เลจิแกยังคงสนุกกับการเดทแฟนทิปของแกอยู่ มหากาพย์สะดุดรักยายแฟนยืดนี้ก็ยังคงอยู่กวนใจพวกเราต่อไปครับ แต่ก็งงเหมือนกันนะครับ เพราะอีกเรื่องของอาจารย์แกอย่างรักวาวุ่นในบ้านชิอุนจิเนี่ย แกก็เขียนออกมาได้โอเคมากๆเลยนะ แล้วก็แฟนๆก็ชอบเรื่องนี้พระเอกดูไม่ loser แบบพี่คาซึยะอีกด้วย แต่ก็ไม่แน่ครับ เพราะเรื่องนี้เพิ่งมาไม่นานเท่านั้น อย่าเพิ่งใจอ่อนไปก่อนนะ สำหรับเรื่องเล่าอนิเมะใน EP นี้ก็ได้จบลงไปแล้วครับ ใครมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยครับ หรือถ้ายังไม่ได้กด Subscribe เนี่ยต้องขออนุญาตกดให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับ ส่วนตัวผมนั้นต้องขอตัวลาไปก่อน บายแจ้